这天劫，我守得也杀得。
不要，我宁可死，也不要你为我成魔。
四凤，魔杀星也好，战神也罢，我什么都不在乎，我只要你安然。
สวัสดีค่ะ พบกับฟินจังพาวิวอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถึงตาของซีรีส์เรื่องปลดผนึกหัวใจหวนรัก หรือรู้จักกันในนามของหลิวหลีค่ะ ซีรีส์พีเรียดย้อนยุคแนวเทพเซียนโรแมนติกดราม่าที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่องหลิวหลีเหมยเหรินซา ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของฉู่เสวียนจี รับบทโดยหยวนปิงเหยียน ที่เคยฝากผลงานชื่อดังไว้กับซีรีส์เรื่องหอสดับหิมะ และรับบทเป็นนักแสดงรับเชิญเรื่องสยบฟ้าพิชิตปัตตภีค่ะ เสวียนจีนะคะเป็นคุณหนูรองแห่งสำนักเส้าหยาง ผู้มีสัมผัสทั้ง 6 บกพร่อง เธอเป็นเด็กใสซื่อและเกียจคร้านบำเพ็ญเพียร ในเวลาต่อมาสำนักเส้าหยางได้เป็นเจ้าภาพในงานชุมนุมปราบกุกผา ซึ่งเสวียนจีและพี่สาวได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ต้อนรับสำนักต่างๆในงาน จนกระทั่งได้พบกับอี้ซื่อเฟิง ศิษย์เอกประจำสำนักหลีเจ๋อ ซึ่งภายนอกเป็นคนเย็นชา แต่ทว่าภายในเป็นคนที่มีความอบอุ่นเก่งกาจมากความสามารถ เมื่อทั้งคู่นะคะได้อยู่ร่วมกันบ่อยครั้ง วี่ซื่อเฟิงจึงมีปฏิสัมพันธ์ และสัญญาว่าจะช่วยเสวียนจีฟื้นสัมผัสทั้ง 6 ให้ครบได้ในที่สุดค่ะ ซีรีส์เรื่องปลดผนึกหัวใจหวนรักนะคะ มีความยาวทั้งหมด 59 ตอน ออกอากาศทางช่อง Youku Mango TV และ WeTV ค่ะ มีทั้งเสียง Original Soundtrack และพากย์ไทย สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆ ได้รับชมด้วยนะคะ วันนี้ฟินจังก็ขอลาไปก่อน สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย